ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องนพรัตน์ฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูสวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม นี่ครับเปิดน้ำตอนเช้านะครับ วันที่ 26 เดือนมกราคม 2567 นะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้านะครับ แดดจ้ามากเลยครับวันนี้ บรรยากาศรอบข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดู ทุเรียนที่มันมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับผมคือ ผมได้ใส่ ยาเกินขนาดยาฉีดฮอร์โมนทางใบนะครับผมใส่เยอะเกินขนาด มันก็มีใบไหม้นะครับใบไหม้ใบจุดเหลืองๆนะครับผม ทำให้ทุเรียนชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับผม เรา ตอนนี้ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนนะครับต้องเปิดน้ำใส่อย่างเดียว ให้ใบเขาสลัดออกให้หมดนะครับ หรือว่าแล้วแต่ต้นนะครับ จะทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยมันมีปัญหาช่วงนี้นะครับคือใส่ฮอร์โมนเยอะ เราต้อง drop ยาฉีดนะครับ เราไม่ต้องใส่ ไม่ต้องฉีดยาฮอร์โมนนะครับ มีแต่รดน้ำอย่างเดียวนะครับ ให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับผม ใบจะเหลืองๆนะครับใบเหลืองๆช้ำๆนะครับนี่คือการแพ้ ปุ๋ยทางใบด้วยข้างล่างด้วยนะครับ เราต้องหยุด ปุ๋ยทางใบเสียก่อนนะครับผม รอให้เขาแตกใบ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันใบแข็งแรงเราค่อยฉีดฮอร์โมนต่อนะครับผม คือที่ผมใส่ ยาเยอะเกินขนาดนะครับ กว่าจะรู้ได้ต้องเข้ามาดูสวนทุกวันนะครับเราต้องเข้ามันเข้ามาดูสวนนะครับ ว่าทุเรียนเรามีปัญหาเกิดอะไรบ้างไหมเราต้องเข้ามาดูมาเช็คดูทุกวันนะครับ น้ำพอไหม ปุ๋ยพอไหมนะครับเราต้องเข้ามาดูทุกวันทุกวันนะครับผม อย่าให้มัน เกิดก่อนแก้นะครับ เราต้องเข้ามาดูนะครับ ถ้างั้นทุเรียนเรา ตายได้นะครับ นี่ครับคือบรรยากาศตอนเช้ารดน้ำนะครับ เปิด น้ำ30 นาทีถึง40 นาทีนะครับตอนเช้าช่วงนี้จะหน้าแล้งหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อีกต้นหนึ่งครับผม นี่ครับไปดูบรรยากาศตอนเช้าก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงเช้าจะร้อนนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งด้วยนะครับ เราต้องเปิดน้ำบ่อย นี่ครับก็ปลูกได้ประมาณ 10 กว่าวันนะครับเนี่ย นี่ครับ 10 กว่าวัน ก็ใบเขาก็กำลังดีขึ้นนะครับ เราไม่ได้ฉีดฮอร์โมนไม่ได้ฉีดอะไรแล้วครับ ตอนนี้ มีแต่เปิดน้ำใส่ให้เขาอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ ต้องล้างใบล้างปุ๋ยออกให้มันจืดนะครับ ให้ปุ๋ยจืดทางใบด้วยทางดินด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปุ๋ยเกินขนาด หรือฮอร์โมนที่เราฉีดไปนะครับ มันเกินขนาดนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ระบบน้ำเราก็เรียบร้อยก็ดีนะครับ ระบบน้ำทำให้อย่างดีนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากให้ท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้นพรัตน์ฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆดูต่อไปนะครับผม สวัสดีครับผม